สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปฟังประวัติของปราสาทกู่กาสิงห์และชมความสวยงามของปราสาทกู่กาสิงห์กันนะคะ ปราสาทกู่กาสิงห์ตั้งอยู่ภายในวัดบุรพากู่กาสิงห์ บ้านกู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา วันที่ แปด มีนา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และประกาศขอบเขตพื้นที่โบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปราสาทกู่กาสิงห์มีพื้นที่ประมาณ สิบสอง ไร่ สอง งาน สามสิบจุดห้าหก ตารางวาค่ะ ชื่อกู่กาสิงห์สันนิษฐานว่ามาจากคำว่ากู่ ที่ชาวบ้านใช้เรียกโบราณสถานขอม ที่มีลักษณะคล้ายสถูปหรือเจดีย์ คำว่ากาอาจหมายถึงอีกา ซึ่งในอดีตบริเวณนี้มีอีกาอยู่จำนวนมาก ตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง ตอนเย็นมักจะมีอีกาจำนวนมาก พากันมานอนที่หนองน้ำ เรียกว่าหนองกานอน คำว่าสิงห์อาจมาจากประติมากรรมรูปสิงห์สองตัวที่เคยตั้งอยู่หน้าประตูทางเข้า ซึ่งประติมากรรมรูปสิงห์ถูกขโมยไปในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม แต่ชาวบ้านก็ยังเรียกปราสาทแห่งนี้ว่ากู่กาสิงห์มาจนถึงปัจจุบันค่ะ กู่กาสิงห์เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมแบบเขมรอีกแห่งหนึ่ง มีขนาดค่อนข้างใหญ่และยังอยู่ในสภาพดี ปัจจุบันสำนักงานโบราณคดีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ แปด อุบลราชธานีสังกัดกรมศิลปากร ได้ดำเนินการขุดแต่งและบูรณะกู่กาสิงห์ให้สวยงามยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในภาคอีสานของไทย กู่กาสิงห์ประกอบด้วยปรางสามองค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันในแนวเหนือใต้ แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปรางองค์กลางมีขนาดใหญ่กว่าอีกสององค์ที่ขนาบข้าง และมีมุขยื่นทางด้านหน้าเป็นห้องยาว ส่วนฐานขององค์ปรางก่อด้วยศิลาทราย ยังคงปรากฏลวดลายสลักเป็นชิ้นเป็นแนว เช่น ลายกลีบบัวและลายกนก ได้ค้นพบศิวลึงค์ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพสูงสุดพระอิศวร และความอุดมสมบูรณ์ตามลัทธิความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ และมีวิหารหรืออาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรียกว่าบรรณาลัย อยู่ทางด้านหน้าทั้งสองข้าง ทั้งหมดล้อมรอบด้วยกำแพงซึ่งมีซุ้มประตูทั้งสี่ทิศ ถัดออกไปเป็นคูน้ำรูปเกือกม้า ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ยังพบทับหลังอีกหลายชิ้น ชิ้นหนึ่งสลักเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณในซุ้มเรือนแก้ว และยังพบซุ้มหน้าบันสลักเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ท่ามกลางลายก้านขดอีกด้วย ส่วนปางอีกสององค์ที่ขนาบนั้น มีขนาดและลักษณะเดียวกัน ฐานก่อด้วยศิลาทราย ผนังก่ออิฐ มีประตูเพียงด้านหน้า ภายในมีแท่นเคารพวางอยู่ จากลวดลายของศิลปกรรม ดังนั้น จากแบบแผนผังและโบราณวัตถุที่พบ แสดงให้เห็นว่ากู่กาสิงห์สร้างขึ้นในแบบศิลปะเขมรที่เรียกว่าแบบปาปวน ในราวช่วงพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เพื่อเป็นเทวสถานอุทิศถวายแด่พระอิศวร เทพเจ้าสูงสุดองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์ค่ะ